ด้วยอำนาจกุศลผลบุญ ที่ข้าพเจ้าตั้งใจ ถวายยานพาหนะ เพื่อใช้ในงานเผยแผ่พระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรือง ขอให้การเดินทางของข้าพเจ้า สะดวกปลอดภัยในทุกสถาน ทั้งทางบก ทางน้ำ ทางอากาศ ไปดี มาดี ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ ครั้นละโลกไป ให้มีเทวรถมารอรับไปสู่สุคติสวรรค์ พรั่งพร้อมบริวาร และทิพยสมบัติอันโอฬาร ขอให้การเดินทางในสังสารวัฏเพื่อการสร้างบารมี สะดวกปลอดภัย ไม่พลัดไปสู่อบาย เวียนวนอยู่แต่ในสุคติภูมิเท่านั้น เมื่อยามปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด แม้ยากเย็น ยิ่งใหญ่เพียงไหน แต่หากเป็นไปเพื่อบุญกุศล ก็จงสำเร็จโดยง่าย ศัตรูหมู่ภัย อันตรายทั้งหลายจงพินาศไปโดยพลัน ขอให้ข้าพเจ้าได้คบแต่กัลยาณมิตร เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ ฉลาดทั้งทางโลกและทางธรรม สามารถนำหมู่ญาติและมหาชน ให้ข้ามพ้นวัฏสงสาร ประหารกิเลสได้โดยง่าย เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายไปทุกภพทุกชาติ ตราบวันเข้าพระนิพพานเทอญ